ล่าสุดครม.วันนี้มีมติอนุมัติเพิ่มเงินประกันสังคม เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรอีกสองร้อยบาท เป็น หนึ่งพัน บาท สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ล่าสุดวันนี้ครม.มีมติอนุมัติ ให้เพิ่มเงินกรณีสงเคราะห์บุตรของสำนักงานประกันสังคม จากเดิม แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาท ตามมติบอร์ดประกันสังคม แน่นอนครับจะมีการเพิ่มเงินกรณีสงเคราะห์บุตร ที่ผู้ประกันตนมีการส่งเงินครบจำนวนตามสำนักงานประกันสังคมกำหนด แปดร้อย บาทเพิ่มอีก สองร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาท ทุกๆคน แต่จะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ประกันตนที่รับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ ซึ่งบุตรแต่ละคนจะได้ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน จากเดิมได้รับบุตรหนึ่งคนอายุไม่เกิน หก ขวบบริบูรณ์ หก ปีบริบูรณ์ แปดร้อย บาทต่อเดือน ชัดเจนแน่นอน วันนี้ครม.อนุมัตินะครับ เรื่องเงินสงเคราะห์บุตร ซึ่งจะได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาท ทุกๆคน ซึ่งเงินสงเคราะห์บุตรประกันสังคมจะจ่ายทุกๆวันสิ้นเดือน นั่นก็หมายความว่า คนที่ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ แปดร้อย บาท หนึ่ง ธันวาคมเป็นต้นไป จะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทต่อบุตรหนึ่งคน และเงิน หนึ่งพัน บาทจะโอนจ่ายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของนะครับผู้ประกันตนที่ทำเรื่องขอรับเงินสงเคราะห์บุตร หรือได้รับเงินสงเคราะห์บุตรต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า เป็นความคืบหน้าเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตร หนึ่งพัน บาท ชัดเจนแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ